ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เราคงจะปฏิเสธไม่ได้หรอกนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าครองชีพต่างๆนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ บางคนอยากจะมีรถในฝัน แต่ว่าด้วยค่าครองชีพที่มันสูง การจะหารถในฝันสักคันหนึ่งไปใช้ในการทำงานเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคหรือปัญหาที่เขาจะมองหารถคันนั้นได้ยากนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอรถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์อีกคันหนึ่งนะครับ ที่ทางเต็นท์เรามีก็คือ NISSON ALMERA หนึ่งจุดสอง อี แอล นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าคันนี้พิเศษยังไงนะครับ เพราะว่าผมได้มองแวบแรกแล้วผมรู้สึกว่ารถคันนี้มีจุดที่มันว้าวมากๆอยู่จุดหนึ่ง อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้องบอกกันนะครับว่ารถยนต์คันนี้นะครับ เมื่อเรามองภายนอกเราจะเห็นว่ารูปโฉมเขาได้มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ โคมไฟหน้าเราจะเห็นว่าโคมไฟหน้าตรงนี้นะครับมันมีความรู้สึกว่ามันมีความขนาดใหญ่ขึ้น มันสามารถทำให้การมองส่องสว่างข้างหน้านะครับ มีความสว่างชัดเจนในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ บวกกับกระจังหน้าที่เป็นลายโครเมียมนะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่ของเขานะครับสำหรับรถรถรุ่นนี้นะครับ ในปี สองพันสิบห้า รถรุ่นนี้นะครับ ได้มีการดีไซน์กระจังหน้าให้เป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพิ่มความ เป็นเอกลักษณ์ของเขาโดดเด่นขึ้นมา เรามาดูตัวล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์นะครับ ซึ่งเขาได้ตัดฟังก์ชันในตัวของที่เป็นแม็กออกไป ซึ่งล้อเขานะครับครอบด้วย ลายที่เป็นนิสสันนะครับ มาพร้อมกับขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวอีกดวงหนึ่งอยู่ตรงด้านข้าง บวกกับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ถัดมาในส่วนของอมือมือจับประตูนะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมนะครับเขาได้มีการติดตั้งตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะกันรอยนิ้วมือนะครับ ให้ทำความสะอาดง่าย แล้วก็เพิ่มความสวยงาม luxury ขึ้น มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ รถยนต์รุ่นนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะในการถอยหลังมาด้วยกัน สาม จุดนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ การที่มีจุดเซ็นเซอร์ถอยหลังกะระยะนี้จะเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็ กะเข้าจอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ บวกกับตรงนี้นะครับจะเป็นสปอยเลอร์นะครับ ด้านหลังบวกกับเป็นไฟ ไฟเบรกอีกดวงหนึ่งที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ารถยนต์คันนี้กับราคาที่ผมจะบอกนะครับ มันมีความคุ้มค่ามากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันภายในนะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ภายในที่ผมรู้สึกว่าผมเปิดประตูเข้ามาแล้วผมรู้สึกว้าว จะสังเกตได้ว่ารถยนต์คันนี้สะอาดมากนะครับสำหรับสำหรับเจ้าของเดิม โดยเฉพาะเราจะเห็นจุดนี้นะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมเขาไม่ได้แกะพลาสติกตรงนี้ออกเลยครับ ดูความใหม่ของเขาเลยได้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใหม่มากๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าใครได้คันนี้ไปบวกกับระยะกิโลที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆนี่นะครับ กับรถยนต์ปี สองพันสิบห้า ผมรู้สึกว่ารถยนต์คันนี้มีความคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ จะเห็นว่า แอร์ตรงนี้เป็นระบบอัตโนมัติแล้วนะครับ สามารถเป็นระบบแอร์อัตโนมัติ เพิ่มลดได้ปกติเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับ ที่รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม โดยปกติทั่วไป แอร์รถคันนี้ฉ่ำมากนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ครับได้เปิดแอร์อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา ซึ่งแอร์ตรงนี้คือมีความเย็นสบายมากๆนะครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับแต่ว่าเขาจะทำได้แค่ตัวควบคุมระบบเครื่องเสียงเท่านั้นนะครับ จากที่เห็นเนาะ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารถยนต์ NISSON ALMERA เนี่ยเขามีความโดดเด่นเรื่องความกว้างสบายด้วยตัวรถของเขาอยู่แล้ว ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ จากระยะที่ผมนั่งมันทำให้เหลือขาในการเหยียดตรงนี้คือนั่งสบายมากๆสำหรับในการเดินทางนะครับ เบาะหนังของเขาที่มากับตัวรถเนี่ยรู้สึกว่า ใหม่มากๆนะครับ ไม่มีรอยขีดไม่มีรอยขาดใดๆ แบบกดนี่คือไม่มียวบนะครับ ยังแน่นๆอยู่อยู่เลยนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับสำหรับโปรของเราก็คือออกรถศูนย์บาท แล้วก็สำหรับผ่อนเริ่มต้นรถคันนี้อยู่เพียงแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาหาเราได้ที่เต็นท์แป๊ะรถบ้านนะครับ หรือสามารถโทรมาหาเราตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับรถยนต์คันนี้เดี๋ยวคันหน้าถ้ามีคันไหนที่ผมมองว่ามันคุ้มค่า มันอาจจะผ่อนมากกว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มยอดจ่ายขึ้นมา เราสามารถขับไปที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ร้อน โดยที่ไม่หนาว สามารถท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดได้ด้วยความที่แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ